สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนักปลูกทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามพี่ท่านหนึ่งว่า ขนุน ออกกี่ปลูกแล้วกี่ปีออกลูกนะครับมันจะแยกเหตุผลออกไปเป็นช็อตๆไปนะครับทุกคนคลิปนี้ ก็ขนุนที่ออกลูกไวก็จะมีกิ่งทาบกิ่งตอนและเสียบยอดนะครับมันจะออกลูกไวถ้าเพาะเมล็ดก็จะช้าและก็จะกลายพันธุ์นะครับทุกคน ขนุนนะครับปลูกประมาณตั้งปลูกกิ่งนะครับความพร้อมมันอุดมสมบูรณ์น้ำถึงอะไรถึงประมาณ6เดือนขึ้นไปก็ออกลูกแล้วครับแต่ความเป็นจริง6เดือนหรือ1ปีเราไม่สามารถที่จะไว้ผลผลิตได้ครับนี่ครับนี่ก็ออกลูกแล้วทุกคนปลูกไปมันยังไม่ถึงปีแล้วออกลูกแล้วครับ ออกลูกถามว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรออกลูกตอนนี้เราไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ถ้าเกิดคนปลูกมือใหม่สามารถที่จะ เอาไว้เชยชมสักพักหนึ่งประมาณนี้ก็ตัดแล้วก็ต้องตัดทิ้งครับเพราะว่าการที่ต้นขนุนยังเล็กอายุไม่ถึงเนี่ยครับเราไว้นะขนุนนะถ้าจะไว้จริงๆก็ต้นสูง4เมตรถ้าอยากไว้จริงๆนะครับต้นสูงสัก4เมตรขึ้นไป และอายุ2ปีขึ้นไปถึงจะไว้ได้นะถ้าอยากไว้นะแต่ถ้าเราจะกินยาวๆเนี่ยเราต้องว่าสัก3ปี4ปีเนี่ยเราก็ไว้ได้มันอยู่ที่ว่าเราจะกินยาว การที่เราไว้ลูกเร็วนะครับข้อเสียของมันก็คือต้นมันจะชะงักต้นมันจะไม่โตกิ่งมันจะชะงักนะครับ มันต้องมาเลี้ยงสารอาหารต้องนำมาเลี้ยงลูกที่มันออกมาต้นก็ยังพันเนี้ยถ้าเราเอาไว้เลยอ่ะมันก็ต้นมันก็ชะงักจะไม่โตนะครับเราก็ต้องตัดทิ้ง เพื่อเราจะเลี้ยงลำต้นให้โตเลี้ยงกิ่งให้ใหญ่เพื่อว่าเราจะได้กินลูกใหญ่ๆในระยะยาวพันนี้ปลูกยังไม่ถึงปีติดลูกแต่ถามว่าถ่ายลงโซเชียลถ่ายดูโอเคครับได้ครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้คนปลูกแต่ความเป็นจริงก็อย่าไปไว้มันเพื่อต้นมันจะได้มีอายุที่ยืนเพื่อต้นมันจะได้โตไวฝันนี้นะครับปีหน้าเราไว้สักลูกมันก็ไว้ได้ครับแต่ปีนี้เราก็ต้องตัดออกไปเพื่อว่าเราเลี้ยงต้นให้มันใหญ่เลี้ยงกิ่งให้มันใหญ่เลี้ยงทรงพุ่มให้มันสวยวันนี้ครับเพื่อจะ ได้มีสารอาหารมาเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงตัวเองครับผมถ้าเราไว้เลยมันจะส่งผลไม่ดีแน่นอนนะครับผมทำให้ต้นชะงักต้นไม่โตต้นไม่อะไรส่งผลเสียเยอะแต่ผลดีมันก็แค่เราเห็นลูกมันครับผม ขนุนไม่ต้องห่วงครับเวลาเราต้นเราสมบูรณ์แข็งแรงมันจะออกลูกให้เราทั้งปีตลอดทั้งปีครับตลอดทั้งปี เราสามารถเลือกเวลาออกได้เลือกชุดออกได้กำหนดให้มันออกได้ว่าเราจะออกช่วงไหน ตอนไหน ได้ ดอกชุดนี้เราไม่พอใจเราก็ตัดทิ้งเรารอดอกใหม่ดอกใหม่เรายังไม่พอใจเราก็ตัดทิ้งเราดูกิ่งดูต้นดูราคาดูเหตุปัจจัยรอบๆได้ เพราะว่ามันออกปีหลายรอบนะครับถ้าเรา มีน้ำมีอะไรดูแลดีๆมันสมบูรณ์แน่นอนนะทุกคนก็มาแชร์คลิปว่าคลิปนี้ว่า ขนุนออกลูกอายุเมื่อไหร่ออกลูกไวครับกิ่งทาบกิ่งตอนกิ่งเสียบเนี่ย6 เดือนถ้ายอดดีๆนะออกไวแต่เราไว้ไม่ได้ครับเราต้องรอให้ต้นมันสัก4 เมตรหรือ2 ปีขึ้นไปนะครับอย่างต่ำนะ ถ้าอย่างสูงก็3 ปี4 ปีถึงจะไว้กันเป็นเชิงพาณิชย์นะครับผมถ้าไว้ปลูกกินเองน้ำถึงปุ๋ยถึงก็2 ปีฝากก็ไว้ได้ครับเราต้องก็ไว้ได้แต่ถ้าจะเอาแบบ แรงๆต้นแข็งแรงต้องสู้กับแรงสู้กับอะไรก็ให้มันอายุมากหน่อยเพื่อเรากินระยะยาวครับผมโอเคนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนนักปลูกทุกท่านครับผม